สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะฮะผมจะมาบอกเทคนิคการทำ Speed Ramping ในโปรแกรมของ Final Cut Pro กันนะครับ โดยก่อนอื่นเลยนะฮะผมขอแบ่งการทำ Speed เนี่ยออกมาเป็น 3 อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือการทำ Slowmotion นะครับ หรือการทำให้คลิปเราเนี่ยช้าลงอย่างนุ่มนวลนั่นเองนะครับ หรืออย่าง smooth เลยนะครับผม อย่างที่2เนี่ยเป็นการเร่งความเร็วคลิปนะแบบ passing time หรือคล้ายๆกับการทำ time lapse นั่นเองนะ ที่เป็นการเร่งความเร็วคลิปให้ไปแบบไวๆนะครับผม และอย่างสุดท้ายเลยนะครับก็คือการทำ Speed Ramping ที่เป็นการผสมกันระหว่างการเร่งความเร็วคลิป แล้วก็การทำ Slowmotion นะครับ ก็จะทำให้คลิปของเราเนี่ยดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ อย่างแรกเลยนะครับ เรามาดูการทำ Slowmotion กันก่อนนะฮะ โดยวิธีที่ทำ Slowmotion ที่ง่ายที่สุด ให้มาเลือกที่คลิปของเรานะฮะ จากนั้นมาที่เมนู Speed ตรงนี้นะครับผม แล้วเลือก Automatic Speed นะครับ ปุ๊บ จาก 100% นะ เราจะ slow down มาที่ 40% นะครับ อันนี้จะเป็นการทำให้คลิปของเราเนี่ย slow มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยให้เฟรมภาพของเราไม่กระตุกนั่นเอง หากเรา playback นะครับ จะเห็นว่าคลิปของเรามีการ play อย่าง smooth และก็นุ่มนวลมากๆนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วนะฮะ อันนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราถ่ายวิดีโอไว้ที่กี่เฟรม per second ด้วย โดยคลิปตั้งต้นของผมนะฮะ ผมถ่ายไว้ที่ 1080p นะครับ 60 เฟรม per second เมื่อผมมาใส่ในไทม์ไลน์ที่เป็น 24 เฟรม per second สามารถ slow down ได้สูงสุดถึง 40% นั่นเอง โดยวิธีการคิดคำนวณของตัว Automatic Speed เลย ก็คือการเอา ไทม์ไลน์ 24 เฟรม per second หารด้วย 60 เฟรม per second ที่เราถ่ายนั่นเองนะครับ ก็จะได้ 0.4 จากนั้นเอามาคูณด้วย 100 ก็จะ slow down ได้ที่ 40% นั่นเองนะครับผม และหากเราต้องการให้มันช้าลงกว่านี้จะทำยังไงนะครับ เราสามารถมาคลิกเลือกตรงนี้ได้นะครับ ตรงลูกศรตรงนี้นะครับ เขาจะขึ้น Custom ขึ้นมา อันนี้แปลว่า Custom Speed นั่นเองนะครับ คือให้เราเลือก Speed เองนะครับ อย่างเช่นผมต้องการให้มัน slow down อยู่ที่ 25% ให้มากกว่าสิ่งที่คลิปทำได้นะครับผม 25 กด Enter นะครับ แล้วลอง Playback ดูนะ จะเห็นว่าหากเราดูภาพนะครับ มันจะมีความกระตุก ความเจิกๆนะครับ ความไม่ smooth อยู่ในนี้นะครับ แล้วเราจะแก้ไขในส่วนนี้ยังไงนะครับ โดยนะครับ เราสามารถมาแก้ไขง่ายๆนะ โดยการที่มาที่ตรงเมนู Speed ตรงนี้นะ แล้วเลือก Video Quality นะครับ จากนั้นมาเลือก Optical Flow นะครับ เพื่อเป็นการบอกว่าให้โปรแกรมนะครับ gen เฟรมหลอกหรือสร้างเฟรมหลอกขึ้นมา เติมเต็มในส่วนที่เฟรมที่เราไม่มีนั่นเองนะครับ จาก 40% ที่เรามีครบทุกอย่างนะครับ กลาย slow down เป็น 25% เนี่ย เราจะต้องมีการเติมเต็มในส่วนนี้นะครับ เมื่อเรา playback เนี่ยจะเห็นว่าคลิปมันจะมีความ smooth มากๆเลย จะเนียนตามากๆเลยนะครับ เหมือนเราถ่ายมาที่ 120 frame per second เลยนะครับผม ในส่วนนี้ ต้องบอกว่าการทำ optical flow เนี่ยไม่เหมาะสำหรับคลิปที่มีการเคลื่อนไหวเยอะนะครับ เนื่องจากการ gen frame ของเขาเนี่ยมันจะเพี้ยนไปหมดเลยนะฮะ ก่อนที่จะไปส่วนถัดไปนะ หากเพื่อนๆที่ชมอยู่นะครับ สนใจและต้องการเรียนคอร์ส Final Cut Pro ออนไลน์ หรือจะเป็น private course ก็ได้นะครับสำหรับบุคคลทั่วไปหรือว่าจะเป็นองค์กรเนี่ย ก็สามารถเช็ครายละเอียดได้ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ในชุดของ Final Cut Pro Course นั่นเอง หรือจะแอดมาคุยกันก็ได้นะครับ ที่ Line @AlphaWolf ครับผม ต่อมานะครับเราจะมาเร่งความเร็วคลิปกันนะครับผม โดยวิธีการเร่งนะครับก็เหมือนกับการทำ slow motion เลย ก็เลือกที่คลิปนะฮะแล้วมาที่เมนู Speed นะครับผม เราจะเห็นเมนูที่ชื่อว่า Fast อยู่นะครับ สามารถเร่งความเร็วได้ 2 เท่า 4 เท่า 8 เท่า หรือว่า 20 เท่าก็ได้ หรือหากเพื่อนๆต้องการกำหนดความเร็วเองนะ มาที่ Custom Speed ตรงนี้ได้เลยนะครับ อย่างเช่นผมเร่งไปที่นะครับ 300%นะครับ ก็คือ 3 เท่านั่นเองนะฮะ แล้วลองมา playback ดูนะครับ มันก็จะเร่งความเร็วแบบ passing time นะครับ ไปเรื่อยๆ นั่นเอง และสมมุตินะครับ หากเพื่อนๆต้องการ reverse คลิปนะครับ หรือย้อนคลิปกลับมาเนี่ย จะทำยังไงนะฮะ ก็มาเลือกที่คลิปเหมือนเดิมนะครับ มาที่เมนู speed แล้วจากนั้นเลือก reverse clip นะครับ เราก็สามารถที่จะย้อนคลิปกลับได้แล้วเท่านี้เองนะครับผม และสุดท้ายเลยนะครับก็คือการทำ speed ramping นะครับ หรือการทำให้คลิปเนี่ยเร็วสลับกับช้า หรือว่าช้าสลับกับเร็วนะครับผม ซึ่งวิธีการง่ายๆที่ผมก่อนที่ผมจะทำนะ ผมก็เอาเมาส์เนี่ยมาลากดูก่อนนะ อย่างเช่นผมใช้ 2 คลิปนี้ในการรับส่ง Speed Ramping กันนะ ผมก็เมาส์มาลากดูก่อนว่า ผมจะ slow ส่วนไหน จะช้าส่วนไหนนะอันนี้สมมุตินะครับผมต้องการให้ช้าส่วนนี้ในส่วนของน้ำตก แล้วก็ค่อยไป fast เข้าตรงนี้เพื่อที่จะ slow ต่อนั่นเองนะ หากเพื่อนๆนะครับเมาส์แล้วลากเมาส์แล้วไม่ scroll ตามแบบนี้นะ ให้มาเช็คนะครับว่าเราเปิดตัว skimming หรือเปล่านะครับ หากเราไม่ได้เปิดเนี่ยมันจะไม่ไปตามเมาส์นะครับ เราต้องมากดเปิดก่อน เรามาดู feeling กันก่อนนะครับ แล้วเราก็มาเลือกจุดที่ต้องการทำ fast and slow นั่นเอง สมมติผมเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ กดตัว shift B นะครับผม ซึ่งหากเราดูในปุ่มของเมนูของ speed เนี่ยก็คือตัว blade speed นั่นเอง จะเป็นการแบ่งความเร็วออกเป็น 2 ส่วนนะครับ โดยเรามากำหนดนะ อย่างเช่นส่วนแรกเนี่ยผมต้องการให้ช้าลงประมาณ 40%เลยนะครับ ช้าลงสูงที่สุดนะฮะ เป็น automatic speed พิมพ์ก็ได้นะฮะ 40%นะครับ ในส่วนหลังเนี่ยผมต้องการให้เร็วขึ้นประมาณ 8 เท่านะครับผม จาก 40%เนี่ยไป 800%นะฮะ จะเห็นว่าเขาจะมีแท็บสีส้ม สีม่วงขึ้นมานะครับผม ซึ่งแท็บเนี่ยจะเป็นการบอกว่านะ transition จาก 40%นะครับ เปลี่ยนไปเป็น 800 เนี่ยจะมีระยะทางเท่านี้นะครับ หากเราสามารถขยับได้นะครับในส่วนนี้ให้เขาแบบขยับแบบอย่างรวดเร็วไม่แบบไม่ smooth นะก็จะเป็นแบบนี้ มันจะไปเร็วเลยนะครับ จากช้าอยู่ 40%นะครับ วิ่งไป 800 เลยนะครับผม หรือจะแบบนุ่มนวลนะครับ เอา 40 เนี่ยไปซ้ายสุดนะครับ 800 เนี่ยไปขวาสุด มันจะค่อยๆ เปลี่ยนจาก 40 ไป 800 อย่างช้าๆ นะครับ อันนี้จะเป็นแบบนุ่มนวลแต่ใช้เวลาหน่อยนะครับผมแต่ผมเอาแบบเร็วๆนะครับผม ต้องการแบบเร็วๆนะฮะ อาจจะบีบลงนิดนึงนะครับ ต้องการให้แบบเร็วๆนะฮะ ในส่วนนี้นะครับที่เป็นคลิปต่อกัน ผมก็ทำ 800% เหมือนกัน แล้วค่อยไป slow down เป็น 40% นะครับ ผมก็หามุมประมาณนี้นะครับ แล้วกด Shift B นะครับ Blade Speed แล้วมาเปลี่ยนที่ 8x นะครับผม จากนั้นในส่วนด้านหลังเนี่ยผมก็เปลี่ยนมาเป็น 40% นะฮะ slow down นะครับเอาให้มันเปลี่ยนแบบไวๆนะครับ เราจะได้เห็นความแตกต่างปุ๊บหากเราต้องการ add ให้ดูมีอะไรมากขึ้นนะ ให้ feeling เราได้มากขึ้นเนี่ย ผมแนะนำให้ใส่ Sound Effect นะครับ โดยหากเพื่อนๆยังไม่มี Sound Effect เจ๋งๆเนี่ย สามารถดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ด้านล่างได้เลย ดาวน์โหลดฟรีนะครับ ผมแจกเลยนะครับ ในส่วนของ Sound Effect นะฮะ อาจจะมาเลือกในส่วนของ Whoosh Sound นะครับผม ซึ่งของผมเนี่ยน่าจะมีประมาณ 60-70 นะครับ ของ Sound Effect สามารถมาเลือกแล้วมาวางไว้ระหว่างคลิปตอนที่เขาวิ่งไวๆ จะทำให้คลิปของเราเนี่ยดูมีอะไรมากขึ้น พอเราได้ Sound Effect แล้วเนี่ย เราอยากจะใส่พริกไทยใส่อะไรขึ้นมาอีกนิดนึงให้มันดูจัดจ้านนะ เราสามารถมาใส่ความเบลอได้นะ จะเห็นว่าเวลาเร่งความเร็วเนี่ยมันจะต้องมีความเบลอนะ เรามาสามารถมาใส่ตัว motion blur ได้ ซึ่งในโปรแกรมของ Final Cut Pro นะจะยังไม่มีปลั๊กอินของ motion blur มาให้ ดังนั้นเราต้องไปดาวน์โหลดจากข้างนอก ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าไม่เสียเงินนะฮะ ให้เพื่อนๆนะครับนะก่อนอย่างแรกนะครับมาที่ Google นะครับ แล้วพิมพ์ว่า motion VFX นะครับผม กด enter เข้าไปนะ หน้าแรกเนี่ยมันจะขึ้นเลย Motion VFX Final Cut Pro DaVinci Plugins นะครับ สิ่งที่เราต้องการเลยก็คือ Final Cut Pro แล้วมาที่ Plugin นะครับ ในส่วนนี้นะครับให้กด Search ได้เลยนะครับว่าเขียนว่า Motion นะ Blur นะครับ แต่จริงๆแล้วเราต้องล็อกอินก่อนนะ ถึงจะดาวน์โหลดเขาได้นะครับ เขาจะขึ้นมาอันแรกเลย เขียนว่า M Motion Blur และเป็นฟรีด้วย เป็นฟรีเวอร์ชันนั่นเอง สามารถมากดเข้าไปแล้วกด get it free download นะ ต้องใส่อีเมลอะไรพวกนี้เข้าไป เมื่อเราใส่ไปเรียบร้อยเนี่ย เขาจะมีให้เราติดตั้ง M Installer ซึ่งเป็น Mini Installer ของเขานะ ที่จะบอกว่าเราสามารถติดตั้งได้กี่ครั้งนะครับ เมื่อเราติดตั้งตรงนี้เสร็จแล้วนะ เราอาจจะต้องมีการปิดโปรแกรมสักครั้งหนึ่งแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ เพื่อให้โปรแกรมเขา reboot นะ แล้วมองเห็นในส่วนของ motion blur นั่นเองนะครับ วิธีการนะครับให้เรามาดูที่ในส่วนของ title นะฮะเขาจะมีเมนูที่ชื่อว่า M motion blur อยู่ แล้วก็จะมี หลายระดับ Motion Blur หลายระดับให้เราเลือกใช้นะครับ ตั้งแต่ Dynamic Extreme Regular Subtle แบบเนียนๆนะครับผมลองเลือก Extreme ให้ดูก่อนนะฮะ ก็ลากมาวางไว้ด้านบนของคลิปนะฮะ วางไว้เฉพาะในส่วนที่เราทำ Speed Ramping นั่นเองนะครับ จะเห็นว่า เห็นไหมครับ มันจะมีความเบลอ ซึ่งถือว่าเบลอเยอะนะครับผม เราสามารถมาปรับความเบลอเนี่ย ในส่วนของตรงนี้ได้ Inspector นะครับ แล้วเราก็มาลาก ให้เขาน้อยลงหน่อยนะครับ ลากเกรดให้เขาน้อยลงหน่อย ไม่ต้องเบลอเยอะนะครับ เบลอนิดๆหน่อยๆนะครับ จริงๆเรา <coughs> ลองไปเล่นดูนะครับ ค่อนข้างสนุกเลยนะในส่วนนี้ และนี่ก็คือการทำ Speed Ramping นะครับ ในโปรแกรมของ Final Cut Pro หากเพื่อนๆชอบก็ช่วยกันกดไลค์ แชร์ และ Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากครับ